สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาตะลุยกับเกม CookieRunKingdom ค่ะ และ topic ในวันนี้ก็คือ ท็อปปิ้งเพิ่ม buff นะคะ จะช่วยเพิ่มระยะเวลาของการ stun เพิ่มขึ้นหรือเปล่า แล้วก็เพิ่มระยะเวลานะคะสำหรับการแปะโซ่ของลุงอัลมอนด์หรือเปล่านะคะ เพราะว่าท็อปปิ้งในส่วนของเพิ่ม buff เนี่ย โดยคุณสมบัติของมันนะคะ ก็คือมันจะเพิ่มเอ่อพวกพลังโจมตีนะคะ คือไม่ได้เพิ่มในส่วนของพลังโจมตี แต่จะเพิ่ม buff นะคะที่ถูกเพิ่มเวลาการเกิดเอฟเฟกต์เช่นเราได้รับ buff เนี่ย ก็จะเพิ่มระยะเวลาเพิ่มขึ้นนะคะอ่าการเพิ่ม buff เนี่ยจะมีผลต่อคุกกี้นะคะ ที่ติดตั้งท็อปปิ้งนั้นๆ ก็คือใครที่มีเพิ่ม buff เยอะก็ได้แต่ตัวเองนะคะ แต่ถ้าเกิดคนอื่นเนี่ยเอ่อเช่นตัว sup ใส่เพิ่ม buff เนี่ยมันก็จะไม่ได้เพิ่มนะคะสำหรับลุงอัลมอนด์เนี่ยสำหรับปาโซ่เนี่ยก็คืออ่าลองดูนะคะลุงอัลมอนด์เนี่ยการปาโซ่เนี่ยก็คือจะเป็นการเอ่อเพิ่ม
당신을 체포하 겠습니다.
buff ตัวเองแต่ถามว่าเพิ่มไหมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้นะจะเป็นท็อปปิ้งที่ใส่เพิ่ม buff นะคะ
당 신을 체포하겠 습니다.
เดี๋ยวเห็นอย่างนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเปรียบเทียบกันได้นะ อันนี้นะคะเป็นท็อปปิ้งเพิ่ม buff นะ
당 신을 체 포하 겠습 니다.
เออ ค่ะ แล้วก็ท็อปปิ้งเพิ่ม buff เนี่ยก็คือหนึ่งจะเพิ่มในส่วนของระยะเวลาใช่ไหมเช่นระยะเวลาเพิ่มพลังโจมตี
얌전히 있어.
ระยะเวลาเพิ่มพลังป้องกันเวลาได้ buff ความเร็วโจมตีนะ เออ อัตรา cri ลดความเสียหายหรือพวกยั่วยุอันเนี้ยถ้าใครที่แบบมียั่วยุเช่น เอ่อคุกกี้รสนมนะ ใส่เพิ่ม buff เนี่ยอาจจะดีเพราะมันจะเพิ่มระยะเวลาให้เพิ่มมากขึ้นนะยั่วยุอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งอันนี้จะเป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายนะคะ
당 신을 체포하 겠습니 다.
และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะถูกเพิ่มค่าของเอฟเฟกต์เนี่ยก็คือหนึ่งค่ะพลังชีวิตถ้าเกิดเราได้
당신을 체포하 겠습니 다.
buff เพิ่มพลังชีวิตใช่ไหมอ่ามันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ดูดเลือดเช่น การดูดเลือดของแวมไพร์เนี่ยก็จะได้ดูดเพิ่มมากขึ้นนะ ถ้าแวมไพร์เนี่ยมีส่วนของเพิ่ม buff เยอะนะ
당신을 체포하 겠습니다.
แล้วก็โล่พลังชีวิตค่ะ ใครที่มีเพิ่ม buff เนี่ยเวลาได้รับ buff โล่พลังชีวิตเนี่ยก็จะได้ในส่วนของพลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะ
현장 정리되 었습니다. 모 두 철수!
จะประมาณนี้ที่ทางเอ่อที่ทาง Official เนี่ยได้แจ้งเอาไว้นะแบบว่าเออท็อปปิ้งเพิ่ม buff นะ อันนี้นะคะเป็นการเปรียบเทียบของการ
당 신을 체포하 겠습니다.
เพิ่ม buff นะคะเซฟก็เอามาเปรียบเทียบให้เห็นเลยนะว่ามันหายพร้อมกันไหมอ่ะมันก็หายพร้อมกันนะคะแสดงว่าท็อปปิ้งลดความเสียหายกับท็อปปิ้งเพิ่ม buff เนี่ยไม่ต่างกันมากนะคะแต่ระยะเวลาอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันไม่เท่ากันหรือเปล่า อันนี้เซฟเปรียบเทียบจาก
당 신 을 체포하 겠습니다.
การปะปาโซ่พร้อมกันนะคะ ไม่เทียบในส่วนของ cool time เท่ากัน เพราะว่าแต่ละท็อปปิ้งเนี่ยมันก็จะมีทั้ง cool time และไม่มี cool time นะคะ อันนี้ถ้าเราเห็นตอนแรกนะคะ ที่ปาโซ่พร้อมกันเนี่ยจะเห็นเลยว่าระยะเวลาไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ
당 신 을 체포 하겠습 니다.
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในส่วนของ
나는 질 수 없 어.
สาวเจ้าป่ากันดีกว่าว่า เออ ท็อปปิ้ง stun เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไหมนะคะ
절 대 지 지 않아.
อันนี้เดี๋ยวเรามา test ดูกันก่อนเลยนะคะว่าเออเดิมทีมเป็นยังไงนะคะของแต่ละตัวนะ นี่ค่ะ นี่แล้วก็เอาสาวเจ้าป่านะคะ ไปลอง stun อันนี้จะเป็น topping cool time นะคะ จะเริ่มต้นที่สามวินาที
숲을 정화해줄게.
เพราะว่าเออหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยท็อปปิ้งเพิ่ม buff เนี่ยเพิ่มยังไงเพิ่มตรงไหนบ้างนะคะ ก็อย่างที่เซฟบอกไปว่าจะเพิ่มในส่วนของระยะเวลา ส่วนถ้าเพิ่มเอฟเฟกต์พวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยก็จะเช่นพวกดูดเลือดเพิ่มพลังชีวิตหรือเพิ่มโล่ของพลังชีวิตมากกว่านะคะใช่ว่าค่อนข้างงกกับการเพิ่มพลังโจมตีเนาะอาจจะเพิ่มแค่แบบยืดเวลาให้นานขึ้น เช่นได้รับ buff จากทัพทีมเนี่ยทัพทีมเนี่ยจากเจ็ดวิใช่ไหมอาจจะขึ้นเป็นแปดวิหรือเจ็ดวิกว่าๆขึ้นอยู่กับท็อปปิ้งนะว่าเพิ่ม buff เท่าไหร่ค่ะอ่าเพิ่ม buff เนี่ยไม่ได้ในส่วนของท็อปปิ้งเพิ่ม buff ของทัพทีมนะ อยู่ที่ตัวของแต่ละคนแต่ละคุกกี้นะคะ เช่นคุกกี้เอ่อแวมไพร์มีเพิ่ม buff สักยี่สิบเปอร์อย่างเงี้ยเออเวลานางกัดแล้วดูดเลือดนางก็จะได้แต่ตัวเองนะคะ หรือเวลาได้ buff พลังโจมตีเนี่ยนางก็จะได้ยืดเองของคนเดียวนะคะเออถ้าใส่ให้ตัว sup ไม่ได้นะเด้อ อันนี้เป็นท็อปปิ้งเพิ่ม buff นะคะ cool time จะช้ากว่านะเห็นไหมทุกคน อันนี้นะคะลองมาแบบเดี๋ยวๆให้ดูก่อน เออดูดูเหมือนนานเนอะทุกคนนะคะ
숲을 정화 해줄 게.
ดูเหมือนนานนะ นี่เรามาดูกันอีกทีนึงนะ
기운이 없어.
ตึ้ง นะคะ เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกันนะ ระหว่างท็อปปิ้ง cool time กับท็อปปิ้งเพิ่ม buff นะคะ
이겼 어.
ต่างกันมากแค่ไหนมาดูกัน อันนี้นะคะเซฟเทียบจากการไปกระโดดพร้อมกันนะ ไม่ได้เทียบจาก cool time นะคะอ่ะเห็นไหมทุกคนมันหายหายพร้อมกันนะ เออช้าๆเลยนะคะ เป็นภาพช้าเลยอ่าถ้าใครยังดูไม่ชัดนะ สามารถกอไปอีกทีหนึ่งได้นะคะก็จะเห็นว่า
왜 그 분께만 쓰는 거죠?
มันอ่าพร้อมกันนะคะ หายพร้อมกันเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเกี่ยวกับเพจชีนะคะ กับ buff เพิ่มพลังโจมตีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของท็อปปิ้งเพิ่มพลังโจมตีนะทุกคนดูตรงที่เซฟติ๊กไว้นะคะ ถ้าดูแล้วเทียบกับในส่วนของเอาสมบัติเพิ่มพลังโจมตีออกไปเนาะ เราก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะว่าเพิ่ม buff เนี่ยมันจะเพิ่มมากแค่ไหนนะ ถ้าเทียบกับทับทิมอีกข้างนึงเห็นไหมว่า buff ของฝั่งทับทิมหายก่อนนะคะ ฝั่งเราก็อยู่อีกประมาณหนึ่งวิกว่าๆเลยนะคะ อันนี้อ่ะท็อปปิ้งเราใส่เป็นท็อปปิ้งเพิ่ม buff แล้วก็ส่วนเพิ่ม buff อะข้างล่างมันเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน มันก็เลยประมาณค่อนข้างเยอะประมาณเกือบสองวินาทีเลยนะ ที่แบบมันเพิ่มต่อยาวๆนะคะ นี่ก็จะเห็นนะว่าเมื่อกี้ปาโซ่อะอยู่ไม่นานใช่ไหมยังไม่ได้แบบนานขึ้นเมื่อใส่เพิ่ม buff นะคะ ใบไม่ได้ใบนานขึ้นนะอ่าแต่ในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ
주술 이 우리 를 보호 할 거예 요.
นี่อันนี้คือไม่ได้ใส่อ่าท็อปปิ้งเพิ่ม buff หรือไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งใดๆเลยนะคะ ก็จะไม่มีส่วนของพลังโจมตีแล้วก็ เพิ่ม buff เนาะเดี๋ยวมาดูนะว่ามันหายพร้อมกันไหมคะทุกคน อ่าเห็นไหมหายพร้อมกันนะคะ แสดงว่าท็อปปิ้งเพิ่ม buff เนี่ยมีผลกับการที่เพื่อนนะคะในทีม เช่นแบบทับทิม มิ้นช็อกหรือเป็นแบบตัวที่เพิ่ม buff ให้เราอะเออถ้าถ้าเขาแจก buff ให้เราปุ๊บเราก็จะได้ buff เนี่ยนานขึ้นนะคะ นี่ เดี๋ยวจะมีเปรียบเทียบนะคะ ให้ดูว่าเออมันต่างกันจริงๆนะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของทางซ้ายเนี่ยจะเป็นท็อปปิ้งเพิ่ม buff นะคะ ฝั่งขวาจะเป็นเอ่อไม่มีท็อปปิ้งนะทุกคนนี่ค่ะ ลองสังเกตได้เลยนะ เห็นไหมเออฝั่งซ้ายเนี่ยจะหายช้ากว่านะคะ ในส่วนของ buff เพิ่มพลังโจมตี หรือใครนะคะอยากจะลองดูไปลองทำกันได้นะคะ ถอดพวกสมบัติออกหมดเลยก็ได้นะ เพื่อจะได้รู้ว่าแบบ pure ๆว่าเออมันมี buff อะไรบ้าง หรือเราได้ buff จากอะไรบ้าง อยู่นานแค่ไหนนะคะ อันไหนที่แบบเพิ่มในส่วนของค่าเวลาเพิ่มขึ้น หรืออันไหนนะคะ จะเพิ่มในส่วนของ เอฟเฟกต์นะ เช่นดูดเลือดนะคะ เนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปลองดูกับแวมไพร์นะคะ แต่ว่าเราว่าส่วนของเพิ่ม buff เนี่ยไม่ได้ fix ที่เราต้องใส่ท็อปปิ้งเพิ่ม buff ขนาดนั้น เราอาจจะใส่เป็นแค่ออฟลองที่มีเพิ่ม buff ติดมาก็ได้นะคะ สัก หนึ่งจุดเก้า อย่างนี้น่าจะพอมีผลนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ เป็นการทดลองเกี่ยวกับท็อปปิ้งเพิ่ม buff นะคะ ก็สรุปอีกทีนึงคือ ท็อปปิ้งเพิ่ม buff นะคะ ก็จะมีผลต่อคุกกี้ตัวนั้นๆที่มีส่วนของเพิ่ม buff นะคะ ก็จะเพิ่มเวลาเกิดเอฟเฟกต์นะ เช่นเพิ่มพลังโจมตี พลังป้องกัน ความเร็วโจมตี อัตรา critical นะคะ ลดความเสียหาย หยวดยั่วยุ อันนี้ก็เพิ่มเหมือนกันนะ แล้วก็ส่วนค่าเอฟเฟกต์ที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีส่วนของดูดเลือด โล่พลังชีวิตนะคะ และเพิ่มพลังชีวิต จะมีแค่สามอย่างนี้นะคะ ที่จะเพิ่มค่าของเอฟเฟกต์นะค่ะ ถ้าถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ติชมได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน part ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย